อะไรครับ
สนใจบ้านเหรอ
เขาซื้อแล้วจ้า
ซื้อแล้วจ้ะ
เออเขาจองแล้วจ้าเมื่อ4
เออซื้อ
วันที่แล้ว
โอ้ย
<laughs> ว้ายรู้เยอะ
แล้วเธอจะ
ไม่ฟังบนเวที
ไม่
อ่ะเริ่มจากวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
โอ้วันนี้ร่วมงานของ SC Asset ผมว่าที่เขาจ้างผมเพราะผมเป็นลูกบ้านเขาแล้วนี่แหละ
สดๆ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ร้อนๆเลยใช่ไหมครับวางเงินแบบ
อ๋อเหรอ
อะไรครับ
4-5 วันที่บอก
ใช่เพิ่งวางเงินไปเองครับใช่ใช่ใช่แล้วก็ดีใจครับดีใจที่ เขาเลือกมาเอ้ยเขาเลือกผมมาร่วมงานครับเพราะว่าก็ด้วยความที่เป็นลูกค้าจริงๆด้วยแหละแล้วก็ด้วยความที่ผม ไว้ใจกับทางSC มากๆครับใช่
ในฐานะลูกบ้าน
อ่ะจริงๆก่อนที่จะได้มาจองบ้านมันค่อนข้างเป็นชิ้นใหญ่เราต้องมีการศึกษายังไงบ้างก่อนที่ตัดสินใจวางเงิน
โหดูหลายที่เลยครับดู หลายสิบที่เลยครับใช่แล้วก็ผมว่าจริงๆอ่ะจองไว้อีกที่หนึ่งแล้วด้วยแล้วก็ เรียกว่าอะไรถอนเงินจองมาแต่เป็นของ
อ่า
SC เหมือนกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้วยเรื่องทำเลด้วยถ้ามันอยู่ใกล้เมืองมากๆมันก็จะที่เล็ก
อ่า
ใช่ก็ดูหลายที่เลยครับดูหลายที่เพราะว่ารู้สึกว่าบ้านมันสำคัญมากๆอะอยู่กับเรา นานมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยอยู่กับแม่ด้วย ก็ดูเยอะเป็นพิเศษเยอะมากๆครับ
อืม
โครงการนี้มันมีดีอะไรเราถึงตัดสินใจในการที่เคาะเลยสำหรับโครงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
โครงการนี้มีดียังไงเหรอโอ้เรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นบุคคลสาธารณะเนาะก็ เรื่องความสำเรื่องความปลอดภัยของทั้งทางบ้านด้วยทั้งของผมเองด้วยทั้งของแม่เองด้วยก็สำคัญมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูโครงการที่
อืม
รักษาความปลอดภัยได้ดีอะครับแล้วก็ด้วยความที่ SC Asset น่าเชื่อถืออยู่แล้วด้วยเป็นบริษัทที่อยู่มานานมากๆแล้วก็ต้นๆของไทยอะครับก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แหละเชื่อใจได้แล้วก็ด้วยทำเลด้วยด้วย บ้านที่ดีไซน์ดีด้วย
อืมอย่างพอเราจองไปแล้วมันถูกใจตรงไหนในบ้านนะที่เหมือนเป็นบ้านในฝันของเราต้องมีอะไรต้องยังไง
แล้วไม่ ความชอบ
ถูกใจตรงไหนอะครับถูกใจตรง ผมว่าทำเล ใช่รู้จักทำเลนั้นดีอยู่แล้วครับแล้วก็ ด้วยบรรยากาศรอบโครงการผมรู้สึกว่าพื้นที่สีเขียวเยอะดีแล้วก็ ดีไซน์ ดีไซน์ของเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหลายอย่างของ SC อะมีเรเนซองส์มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสวยมากแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
ด้วยตัวบ้านก็ ใหญ่พอสมควรแบบใหญ่ใหญ่ ใหญ่พอใช่พื้นที่เยอะใช่มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ไกลจากที่ทำงานผมมากแล้วก็
พื้นที่
เยอะ ที่ที่เยอะกว่าที่อื่นๆ
อ่า
แล้วแม่ว่ายังไงบ้างเพราะเราจะ
เออเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้อยู่คนเดียว
เอาแม่ไปอยู่ด้วย
มันต้องตกลงยังไงดีลกับแม่ยังไงว่าคนละครึ่งทางหรือว่า
โอ้ทะเลาะกันเยอะเหมือนกันนะ
เอ้ย
เอาชอบใครเอาชอบแม่หรือชอบเรา
จริงเหรอ
คือผมมาทะเลาะกับแม่เยอะไม่ได้ทะเลาะดีกว่าเรียกว่า
ถกเถียงอ่า
ตบตี <laughs> ถกเถียง
ถกเถียงถกเถียง
ถกเถียงกับแม่เยอะเพราะว่า ด้วยความที่เราอ่ะ ออกเงินเอง
อ่า
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมนี่แหละมีสิทธิ์ที่
เจ้าบ้านท่านหนึ่งเหรอ
ใช่เจ้าบ้านท่านหนึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะออกแบบผมมีสิทธิ์ที่ผมอยากทำอะไรผมจะทำได้ผมจะทุบตรงไหนผมจะทุบ
อ่า อ่า
แต่ว่าแม่ผมอ่ะก็จะมี
คือเจ้าของ
อะไรนะ
เราคือเจ้าบ้านแม่เราคือเจ้าของ
แม่เราคือเป็นแม่เจ้าของไง
<laughs>
ก็เลยจะมี
เรามีอำนาจเหนือกว่า
ใช่ก็เลยจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนิดนึงแต่ว่าก็คนละครึ่งทางครับ
อ่า
อืมอ่ะอย่างด้วยว่าแม่เขาขออะไร
ใช่ใช่
ที่ขัดใจเราอ่ะ
แม่ขออะไรเหรอ interior ธี
อ่า
อ่า
มบ้านเขาชอบความขาวๆนิดนึง
เนี่ย
ชอบขาวๆความ luxu สีทองอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
แป๊บนึงไปยังไงวะสีขาวกับสีทอง
สีขาวทองไงมันก็เออ
อ่า
ใช่ใช่ก็จะมีความเรียกว่าสะอาดสะอ้านโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแม่นะแต่ผมก็รู้สึกว่าเออผมก็อยากได้โทนเข้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบอยากอ่ะไม่ต้องดำก็ได้แต่เทาก็ได้อ่ะ
อ่า
เทาก็ได้แล้วก็เออผมอยากทำบ้าน แบบอยากทำห้องตรงไหนอยากทำห้องอะไรอยากทุบตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอยากทำเสาตรงนี้อยากก็
อืม
ทะเลาะกันเยอะอยู่เหมือนกันกว่าที่จะ
อ่า
เบ็ดเสร็จได้ครับก็อุ้ยตั้งแต่บ้านแล้วเรื่องบ้านก็สลับมาหลายที่ก็ทะเลาะแม่อุ้ยอยาก
อ่า อืม
อยู่ใกล้กว่านี้อยากอยู่ใกล้เมืองกว่านี้แม่ก็บอกว่าอยู่ใกล้เมืองมันที่เล็กเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบม้าแก่แล้วม้าอยากไปเดินสะบัดแขนนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาสมาแขกเข้าบ้าน
แสดงว่าในโครงการนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย
มีครับมีส่วนกลางก็ดีครับแล้วก็ ด้วยความที่ unit น้อยด้วยความเป็นส่วนตัวก็เยอะอยู่ครับ
อ่ะแล้วมาเข้าใจเรามาในโทนที่เราต้องการเนี่ย
ก็คนละครึ่งทางนี่แหละ
อ่า
ก็เราก็ไม่เข้าใจเขาบ้างเขาก็ไม่เข้าใจเราบ้างแต่ว่าผมว่าด้วยความที่เราอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรียกว่าอะไรบ้านหลังแรกของผมอะเนาะก็ด้วยที่ซื้อด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็ต้องยอมเขาหมดทุกอย่างเพราะบ้านเขาไงไม่ใช่บ้านเรา
เอาเขาเป็นเจ้าของบ้านเต็มตัว
แต่อันเนี้ยเราใช้เงินเราซื้อเองทั้งหมดก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรที่มันเป็นของเราบ้างแหละวะ
อ่า
อ่า
เออ
เออใช่
อ่ะแล้วเจมีไนน์เจมรู้สึกไงบ้างว่าเราซื้อด้วยเงินที่เราทำงานมาเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
โอ้ผมจริงๆผม plan มาตั้งนานแล้วครับว่าอยากซื้อบ้านหลังใหม่ใช่แล้วก็ ก็ถึงอายุ20พอที่จะเป็นชื่อของเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บรรลุนิติภาวะค่ะ
บรรลุนิติภาวะ20แล้วก็ซื้อเลย เพราะว่าเก็บตังค์ไว้นานแล้วด้วยครับแล้วก็
อืม
รู้สึกว่า อยากย้ายไปที่ใหม่แล้วเพราะว่าที่เก่าเบื่อแล้ว
อยู่มา 20 ปีแล้วเบื่อแล้ว
ใช่ เอออยู่มา20ปีแล้วเบื่อแล้วแล้วก็รู้สึกว่าที่เก็บของเราก็ค่อนข้างไม่ค่อยเหลือแล้วเพราะว่าของจากแฟนคลับด้วยอะไรนู่นนี่ด้วย ก็เลยซื้อหลังใหม่เลยแล้วกัน
อ่ามันเร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมอ่ะ
เร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ไหมเหรอไม่นะผมว่ามันเป็นช่วงอายุที่อ่ะทุกคนอาจจะดูเด็กนะเพราะว่าเอ้ยซื้อบ้านหลังแรกตอน20อะไรอย่างเงี้ยแบบพอดีเลยแบบเออก็แต่ผมรู้สึกว่า
อืมอืม
มีตอนนี้แหละแล้วอยู่ไปยาวๆ
คือเหมาะสมที่สุดใช่ไหมสำหรับเรา
ใช่ผมว่าเนี่ยก็อยู่กับแม่ด้วยแล้วแบบผมมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมองถึงเรียนเป็นครอบครัวเราในอนาคตไปเลย
ใช่ผมดูเรียกว่าอะไรดูโรงเรียนแบบ อนุบาลแถวนั้นแล้วด้วยนะ
แป๊บนึงดูให้
ฮะ
แป๊บนึงนะเจมีไนน์อายุเท่าไหร่ลูก
20
รู้ว่าไงไปเรียน
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ยมัน
ดูโรงเรียนอนุบาลทำไมอ่ะ
ดูในอนาคตไง
อ๋อสิ่งแวดล้อม
อ
อ๋อสิ่ง
รอบข้างด้วย
สิ่งแว
๋อ
แวดล้อม
ดล้อมรอบข้างแบบอ่ะข้างหน้าผมอะมีห้างมี
อ่า อ่า
นู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยอำนวยความสะดวกได้ยังไงบ้าง
อ๋อ
โรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
community อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ๆๆผมรู้สึกว่าการเลือกบ้านมันอยู่ที่สังคมด้วยรอบข้างแบบถ้าสังคมดีถ้ารอบข้างมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็จะพาไปเราที่ดี
ให้แปลว่าความตั้งใจของเราคือบ้านหลังเนี้ยคือหลังสุดท้ายแล้วที่แบบ
ๆไม่หลังสุดท้ายหรอกแต่ก็จะเป็นหลัง
อ่า
main ที่เราจะอยู่แบบ
ยาวๆไป
ยาวๆไปใช่
อย่างหลังนี้เราเจ็บหนักไหมลูก
อะไรครับ
หลังนี้เจ็บหนักไหมราคา
กี่หลักกี่หลัก
เจ็บหนักไหมอะครับโอ้โฮ
ต้องทำงานหนัก
เจมส์ตั้งงบไปเท่าไหร่
เอ้ย
เออตั้งงบไว้เท่าไหร่
โอ้โฮ โอ้โฮ
ตอนนี้บานปลายหรือว่าคุม
เจ็บหนักมาก
เหงื่อแตกไหมลูก
งบได้อยู่
คุมงบไม่ได้เลย
ไม่ได้ตอนนี้บานเบิกเลย
เลยไป 20-30กว่าล้านอะ
โอ้
โอ้
เลยงบไปเยอะมาก
ไม่ถึงว่า
เลยเหรอใช้คำว่าเลยเหรอ
เอาตัวบ้านเอาตัวบ้านก่อนตัวบ้านประมาณเท่าไหร่
เลยไปอีกเหรอตอนนี้50 ล้านถึงไหม
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออเออ
เดี๋ยว
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ไม่พูดว่าเลยงบไง
อ๋อ
อ่ะไม่อย่างนั้นงบ
งบผมอาจจะ200ก็ได้โถ
เออ
โอ้โห
ส่วนมากงบอะงบที่ทำมันทำอะไร
บ้านรวยเกิน
งบเนี่ยคืองบบ้านเลย
ค่าบ้านหรือว่าค่าตกแต่ง
เออ
ค่าบ้านก่อนเอาแค่ค่าบ้าน
เออ
แค่ค่าบ้านก็เลยงบไป20-30ล้านแล้ว
โอ้
นี่ยังไม่รวมตกแต่งเหรอ
แสดง
ยังไม่รวมตกแต่งเลย
ไม่แต่เจมต้องตั้งเป้าไว้ไหมอะว่าบ้านหลังเนี้ยเราจะอยู่ในกรอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออ
เออมันบ้านเออเพราะมันบ้านมันเป็นบาน
ว่าเลยค่ะ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
อ่ะ
ผมนะ
เออ
ผมบอก interior ไว้เลยว่าขอตกแต่งไม่เกิน10แล้วกัน
เออ
แต่ไม่น่าเป็นไปได้
รู้สึกไงแบบว่าคนทำบ้านมันจะมีว่าบ้านก็คือไม่โทรบอกมันจะบาน
บานดิบานผมเนี่ยดูรายการเคหสถานบานปลายบ่อยมาก ช่วงเนี้ยเพราะรู้สึกว่าเออแบบดูไว้เป็นวิจารณญาณความรู้ว่าเออเขาบานกันตรงไหนเราจะได้พยายามไม่บานตามเขาบ้าง
อ่า แต่แปลว่าเจมมีดึงหมายถึงดึง
จริงๆเรามี
อะไรครับ
งบว่าแบบตรงนี้ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยพยายามไว้
อันนี้ต้องงบ
พยายามแล้วพยายามแล้วแต่แค่ตัวบ้าน ก็เลยไปไกลแล้วอะแต่ก็รู้สึกว่าเออก็คุ้มแหละเพราะว่าด้วย ด้วยทำเลด้วยความต้องการของเราด้วยตรงนี้มันตรงกับความต้องการเรามากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
เตรียมตัวกังวลไหมกับการที่แบบว่าหลายคนบอกว่าถ้าตกแต่งมันก็จะมีค่าช่างอาจจะโดนแบบช่างหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเตรียมใจไว้แค่ไหน
กลัวนะกลัวเนี่ยผมดูหลายที่มากแบบในยูทูบเงี้ยคิวเตโอป้าเนี่ยโดนโกงมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
โอ้ยผมดูเยอะมากผมแบบพยายามจะหาแบบอย่าโกงผมเลยขอร้อง ผมอายุแค่20เองอะ
เออเขาไม่กล้าโกงแล้ว
คือตัวเจมีไนน์ศึกษา
อย่าโกงวัยรุ่นสร้างตัวอย่าโกงวัยรุ่นสร้าง
ไม่กล้าโกงแล้ว
เออผมอายุแค่
ตัว
ตอนนี้กำลังสร้างอย่าพูด
20 เองอย่าโกงผมเลย
คือตัวเจมเอง
คือถ้าใครจะมาเป็นผู้รับเหมาเจมบอกข้อ
เออ
ขอร้อง
แรกเลย
ขอร้อง
เออ
อย่าโกงผมเลย
เออ
ผมเจ็บมาหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สปอนเซอร์เขาได้ไหมในบ้านเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเออ
โอ้ยสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ผมเจ็บหนักมามากแล้ว
เออ
ขอร้องเถอะครับ สปอนเซอร์แอร์สปอนเซอร์ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเตียงเฟอร์นิเจอร์เอามาให้หมดเลยครับ
เออ ได้หมดเนาะ ที่นอนยังไม่มีถูกไหมที่นอนก็ยังไม่มี
โอ้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรตกแต่งในบ้านเลยครับได้เข้ามาเช่าได้หมดครับ
ตอนนี้ในบ้านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับเรา
ตอนนี้ตัวบ้านเปล่าเลยครับ
อ๋อ
ใช่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนออกแบบ interior อยู่ครับ ใช่ใช่
แต่เจมเมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากที่จะเข้าไปอยู่แล้วแปลว่ามันก็ต้องมีกำหนดไว้ว่ามันน่าจะประมาณนานแค่ไหน
น่าจะช่วงต้นปีหน้าครับไม่เกิน
อืมเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่เกิน quarter 2ปีหน้าครับ
มีเลิกมียามไหม
มีครับมีเดี๋ยวแม่น่าจะเป็นคนดูเรื่องนั้น แม่เป็นสายมูไงโอ้โหแต่เนี่ยแต่โอ้โหอยากเมานะ
เอามาวันนี้มาหรือเปล่าวันนี้มาหรือเปล่า
ได้ไหม
วันนี้แม่ไม่มาวันนี้แม่
เอาไม่มาเล่าได้
โอเคอ่ะเต็มที่อ่ะเต็ม
ไม่มา
แม่ไม่มา
ที่อ่ะ
โห
เล่าได้
แม่ผมนี่นะเรียกว่าอะไรอะผมดูหลายที่ใช่ไหม
เออ
แม่ผมจ้างอะไรอะอาจารย์สินแส
สินแส
แต่เหรอ
อ่า
ไปดูทุกที่
เออ
แล้วแต่ละที่ก็ไม่ได้ถูก
อ่า
โอ้ยอาจารย์สินแสอะไรจะแพงอะไรขนาดนั้นงง แล้วดูเยอะมากดูแบบอะอะไรนะห้องครัวห้ามอยู่ข้างล่างห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
ตรงนี้หัวนอนนี้ไม่ดีนะบ้านต้องหันทางนี้นะ
อ่า
แล้วก็บันไดต้องวนทางขวานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าบ้านหลัง
อุ้ยดูเยอะมากมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวงง
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือโดนทุบหมดแล้วนะเพราะเปลี่ยนโซนบ้าน
ไม่แต่เขาดูฮวงจุ้ยบ้านนี้แหละ
อ่
อ่าเป็นไงบ้าง
ดูสอง
า
รวยไหม
ดีรวย
อ่ะพอดู
เออ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างมันส่งเสริมกับความเป็นเจมีไนน์ยังไงบ้าง
อ่าที่สินแสบอกแม่อะ
อะไรนะ
สินแสบอกแม่ยังไง
มันส่งเสริมกับความ ส่งเสริมกับลูกเรายังไงบ้าง
เออเขาดูทั้งแบบดีทั้งกับแม่ด้วย
อ่า
ทั้งกับผมด้วยแม่จะดูเรื่องสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ ผมแม่ก็จะดูให้ผมเป็นเรื่องการงาน
อ่า
แล้วก็เรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยว่า เออ ควรตั้งอันนี้ไว้ตรงไหนนะควรวางห้องพระไว้ตรงนี้นะ
อ๋อ
ควร หันหัวนอนทางนี้นะห้องน้ำอย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอ้เยอะมากเยอะมากก็ต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเนี่ยมันจะบานตรงนี้ด้วยแหละ
บ้านโดนสินแสเหรอหรือบ้าน
บานสินแส
มาที่สินแสตอนนี้ราคาสินแสเกินบ้านนะ
ซึ่งเจมส์เชื่อไหมอ่ะพอเวลาเขาทักมาอะไรแบบเนี้ย
ผมอะเหรอ ผมไม่ค่อยเชื่อนะแต่ว่า
ก็ต้องปฏิบัติตาม
ก็
แต่ก็ต้องคอยตามแม่
แต่ก็ไม่ขัด ไม่กล้าขัด
ขาดไม่ได้
แต่ก็ไม่กล้าขัดแม่ แต่ก็ต้องคอยตามคุณแม่ไป
ก็ให้เขาหน่อยแล้วกันนะ
เอ อ
เจมส์จำวันแรกได้ไหมที่บอกแม่ว่าผมพร้อมแล้วที่จะมีบ้านหลังใหม่ที่จะซื้อมันจำวันนั้น moment นั้นได้ไหมอะ
เออจำ moment นั้นได้ไหมเหรอ จำได้นะ
อืม
อ่ะ
เออผมอะผมบอกแม่ไว้ว่าผมอะอยากซื้อบ้านหลังใหม่ เองด้วยเงินของตัวเอง
อ่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะผมไปดูตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ผมเพิ่งเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยเงินตัวเองยังไม่ค่อยมีเยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นเงินเก็บจากพ่อแม่นี่แหละก็ดูแบบดูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูพวกทาวน์โฮมอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า
4-5 ล้าน
คือเรียกว่าอะไรก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วรู้สึกว่าเออด้วยความที่เรามีงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามา ไปดูที่นี้ไปดู SC Asset
ยังกลับมาได้ มั่นใจว่ายังอยู่
เขารักแล้วเขารัก
ไป
เออก็ดิ
แล้ว
ไปดู SC ลดให้ผมได้อีกนะครับ
เออ
<laughs>
แล้วไงต่อครับพอมาดู
ใช่ใช่ก็ด้วยความที่เรามีกำลังมากกว่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราอยากโชว์ power แม่เราบอกแม่ผมก็บอกว่าเออช่วยได้นะแบบถ้าอุตส่าห์จะซื้อใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จุดอ๋อขาดตรงไหน
ขาดตรงไหนบอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ ผมจะมีสิทธิ์กับบ้านนี้100%
แต่ที่เมื่อกี้ที่เล่ามานี่คือ
ก็ไม่ได้ 100%เท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เขาอยู่ด้วยไงก็
อ่า
นิดนึงนิดนึงใช่ใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ภูมิใจด้วยกับตัวเองด้วยที่ มีบ้านตั้งแต่อายุเท่านี้ แล้วก็ ดีใจที่ได้ซื้อบ้านให้แม่แม่ได้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนแรกเหมือนเจมส์พูดว่าความฝันก็คืออยากซื้อรถด้วยตัวเอง อยากซื้อบ้านตอนนี้ก็มันมี
อ่า
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
เฮ้ยทำได้แล้ว เออใช่ปีที่แล้วนี่หว่าที่บอก
เออ
ใช่ อันนี้ผ่านไปปีเดียวนะ
เออปี ที่แล้วผมบอกว่าผมอะไรนะ
อืม
อยาก
ความฝัน
อยากซื้อรถ
อยากซื้อบ้านเออนี่ไง
ซื้อรถซื้อบ้าน นี่ไง
เออครบแล้วไง
อ่า
ครบละ
แล้วต่อไปจะตั้งเป้าอะไร
อ่ะ
อยากทำอะไรอีกอยากซื้ออะไรอีก
เป็นเจ้าของ GMMTV
อันนี้ได้แจ้งถามยัง
ยอมยอม ยอมยอม
แป๊บนึงพี่ถามว่ายังไง
อันนี้ต้องผ่านอันนี้ต้องผ่านโครงการนี้ไปทั้งหมดอ่ะ
อ่ะไม่ แต่ตัดตรงนี้ลงนะ
เออเอาตรงนี้ลงนะ
ตัดตรงนี้ลง
ซื้อหุ้น
เออ
One Enterprise
เออ
อ๋อเป็นหนึ่งในผู้อ๋อเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
เออแสดงว่าต่อไปนี้เจออะไรก็คุณเจมีไนน์
ได้
เออ
เอาห้องพี่ถาก็จะงอกมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเย็นอีกห้องหนึ่งคือห้องเจมีไนน์
อืม
คือเป็นห้องเย็นที่สำหรับเจมีไนน์
ใช่
ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้บริหารแต่หมายถึงว่าดื้ออย่างเงี้ย
เออเนี่ย
เจมีไนน์คาดว่าแบบว่าจะตกแต่งภายในอีก6 เดือนทันไหมแล้วได้เข้าไปอยู่ในปีนี้ไหม
ในปีนี้ไม่น่าทันนะเพราะว่า ด้วยผมก็เรื่องมากอยู่ประมาณหนึ่งครับ แล้วก็
รอจะไปฉันว่า
แม่ก็มีทั้งแม่ด้วยการตัดสินใจของแม่ด้วยการตัดสินใจของผมด้วย ก็ แล้วก็เรียกว่าอะไรการทำอีกอะไรเงี้ย
สาวให้เลือก
ก็ น่าจะนานน่าจะพอต้นปี
คิดว่าน่าจะเข้าไปอยู่ประมาณต้นปีหน้าปะน่าจะเสร็จ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้อยากได้อะไรอีกเป็นเพิ่มเติมไหมครับมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อของรับขวัญบ้านใหม่หรือยังครับ
โอ้เดี๋ยวผมทำบุญบ้านก็ฝากด้วยนะครับเพื่อน
เออ
อ่าไม่งั้น
อยากได้อะไรบอกเลย
ฝากเพื่อนโฟร์เพื่อนโฟร์
ๆอะไรฝากเพื่อนโฟร์
ฝากบอกเพื่อนโพสว่าเราอยากได้อะไร
เออฝากโฟร์ว่าโฟร์ถ้าจะเอาอะไรมายินดีขึ้นบ้านใหม่ แกล้งพูดเดี๋ยวเขาได้ยิน
โฟร์เหรอ เอาอะไรมาขึ้นบ้านใหม่ดีวะ
อ๋อ
เอ
เอาได้โอกาสแล้วพูดเลย
อ โซฟาแล้วกัน
เออ
โซฟาเป็นสิ่งสำคัญในบ้านนะว่าเข้ามาเจอ living room ก็มีโซฟา ใช่ก็ โซฟาก็ได้นะเพื่อน
ที่นั่งโซฟากี่ที่นั่ง
สัก10ที่นั่งแล้วกัน
แป๊บนึงโซฟาเดี๋ยวตกกินข้าวอ่ะ
โซฟาอะไรวะ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็อยากเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวทำบุญบ้านเจอกันแล้วกัน
อ่ะ ถามถึงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไปถึงไหนละ
คอนเสิร์ตเริ่มซ้อมแล้วครับ
อืม
โอ้ยเป็นการเริ่มซ้อมที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยซ้อมคอนเสิร์ตมา
อ่าใช่
เออ
ดีใจมาก แล้วก็ เรียกว่าอะไร พร้อม พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์เหรอพร้อม
ถามใครอ่ะถามใครอ่ะ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ดี
เจมส์ถามใครอ่ะ
พร้อม20%
เออมันเพราะว่าครั้งที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบมันมีงานเยอะเราก็อาจจะได้ซ้อมมา2 อาทิตย์ก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ก็งานเยอะครับ
มันปีที่แล้วค่ะ
หมายถึงมันเร็วขึ้นจากปีที่แล้ว
เอออันนี้มันตั้งเดือน
ใช่ใช่ใช่
ที่ได้มีเวลาแบบ
นึงเออมันต้องยังไงบ้างเพราะเห็นบอกว่าเพลงแต่ละเพลงมันเยอะมาก
โห เพลงยากมากทุกเพลงเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำโชว์ทุกเพลงให้ออกมาเป็นไฮไลท์ทุกเพลง
อืม
เพราะว่าแบบปกติอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตก็จะมีไฮไลท์แบบประมาณ 3-4 เพลงอะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาลง story กันเยอะๆเลย อยากให้ลงทุกอัน เพราะว่า
อ๋อลงแบบเป็นไข่ปลาอย่างเงี้ยเหรอแบบ
ลงเป็นไข่ปลาเพราะว่าอันนี้ก็พลาดไม่ได้
อ่า
อันนี้ก็พลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากให้ขึ้นเทรนด์ครับ <laughs> ก็เลย
ไม่คือเราเลือกเพลงเองปะเราเลือกเพลงเองทั้งหมดปะสองคน
เพราะอย่างหลายคน
เลือกเพลงเองทั้งหมดครับแล้วก็
แล้วทำไมเราเลือกยากอ่ะ
เออ
อะไรนะครับทำไมเลือกยากเหรอ
เอาก็เมื่อกี้เราบอกยากมาก
เมื่อกี้เราบอกเพลงยาก
ก็รู้สึกว่าอยากทำโชว์ให้ได้ดีไง
อ่า
แบบอ่ะเพลงปีที่แล้วส่วนใหญ่ก็ เรียกว่าไงถ้าเทียบกับปีนี้ก็เบเบ
อ้าว
ปีที่แล้วมันโจโจโจมันเน้นเต้นปีนี้ก็คือ
ก็เหมือนกัน
อ้าว
<laughs> อ่ะแต่ว่า ปีนี้ไม่มีโจะ
อ่า
ผมว่าขายหล่อ
เออ
ใช่แล้วก็
มั่นใจหรือเปล่าเนี่ยพูด
ไม่
เนี่ย
มาเนี่ย
แป๊บนึงนะ
แล้วพูดแล้วหัวเราะใครจะเชื่อ
ไม่แบบว่าเงียบกริบแล้ว
ผมมาขายหล่อปีนี้แล้วก็เพลงนี่เว้ยผมว่าเพลงปีนี้ดีมากๆทุกคนน่าจะรู้จักเกือบทุกเพลงเลยที่เรามา
อ่า พี่อุตส่าห์จะไปดูยายแรมเราเต้นเลยอ่ะ
ยายแรมเมื่อตอน
เออ
เออ
เช้า
เอ
เออ
อ
ๆไม่มี ผมบอกแล้วว่าผมโชว์หล่อปีนี้
อ่า
แต่ก็จะอาจจะมีบ้างสักเพลงนึง
แอบว่ะ
อันนี้ถามคนหรือว่าบอกเรา
นี่พูดกับใครอะพูดกับใคร
อีกอย่างหนึ่งของเจมส์หลายคนกังวลเรื่องแขกรับเชิญของเรา
กังวลทำไมอ่ะ
ว่าติดต่อไปเขาจะมาไหมหรือว่าเราแค่
ก็ปีที่แล้วไง
ก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ชอบหรือว่ายังไง
เขาจะมาไหมเหรอ
หมายถึงแขกรับเชิญของเราเพราะปีที่แล้วก็กว่าจะ
อ๋อปีที่แล้วมันเซอร์ไพรส์นิดนึง
และปีนี้
เออ
ปีนี้ไม่เซอร์ไพรส์ละ
อ่า
ปีนี้ confirm
เขา confirm เธอแล้วใช่ไหม
confirm ว่า cancel confirm ว่า cancel
confirm ว่ามาดิ
เขา confirm เธอแล้วใช่ไหม
โอ้ยแต่ผมแบบเรียกว่าอะไรอ่ะผมเช็คไปหลายคนมากนะอ่ะผมบอกคนนึงแล้วกันที่มาไม่ได้ผมเช็คลำไยไหทองคำไป
อ่า เมื่อกี้แกบอกไม่มีเมื่อกี้แกบอกไม่มี
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกไม่มีใครนะ
ไม่มีโต๊ะ
ไง
เอาก็ผมเช็คไปไง
เออ
อ๋อ
อ่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่า ลำไยทัวร์ยุโรปค่ะ
เออ
งงมากลำไยทัวร์ยุโรป
อ่ะ
อยากเห็นฝรั่งแบบ
แล้วทำไมตอนแรกถึงอยากได้
ไม่ได้เข้ามาเพื่อโคตันเดี๋ยวฝรั่งร้องเพลงนี้ตลกเลย
แล้วทำไมถึงอยากได้เขามาร่วมอ่ะตอนแรกที่ติดต่อไปทำไมถึงอยาก
โหก็น่าจะปังปุริเย่อยู่นะแบบโหถ้าเขามานี่ ก็จะเป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิงไทยที่ นักร้อง R&B นักร้อง มั่วๆซั่วๆจะมาเจอกับลำไยไหทองคำได้
เออ
ผมก็อยากเต้นแบบ
ไม่แต่เธอสู้
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกไม่มีเพลงยายแรมทำไมเต้นได้วะ
แล้วมาขายหรอ
แป๊บนึง เธอสู้กับแดนเซอร์เขาได้เหรอ
ไม่ได้ไง
เฮ้ย
ก็ให้เขามาแบก
แต่ก็ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้
แต่ว่าเขาไม่มาเขามาไม่ได้เขาติดทัวร์
แต่คนที่คุณคิดไว้ในใจที่คุณอยากได้เขามาใช่ไหม
มาแล้ว
เออ
confirm ทั้งสองคน
เอ
แล้วเราบอกว่า2วันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อเฉลย
สองวันไม่เหมือนกัน
แขกรับเชิญไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
ไม่เหมือน
เออ
เขาแตกต่างกันยังไงบ้าง2วัน
แตกต่างไงบ้างเหรอ บอกว่าเป็นผู้ชายทั้งสองวัน
โอ้ย
spoil เยอะเกินเนาะ
เขารู้หมดแล้วนะ
ไม่รู้หรอกอะโถผู้ชายมีตั้งหลายคนกรุงเทพ
อ่า อ่ะยืนยัน
นั่นแหละ
คนมีบัตรวันที่1แล้ววันที่2ต้องไปดู2วันเลยไหมจะได้คุ้มไหม
นะ เออ
โอ้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ไปดูวันที่2นะ ถ้าคนวันที่2ลง story คุณจะเสียดายถ้าคุณไปดู story เขา นี่พูดจริงนะเนี่ย
เนี่ยทั้งหมดต้องมาใช้ตรงนี้ได้
เออ
ตรงนี้ใช้ได้หมด
อัน นี้จริงอันนี้จริงเออ
ใช้ได้จริง
อันนี้จริงๆ
แสดงว่าคนมีบัตรวันที่1ปุ๊บต้องซื้อวันที่2ทันทีตอนนี้
ใช่แล้วถ้าคนที่มีบัตรวันที่2ไม่ซื้อวันที่1ก็น่าจะเสียดายเหมือนกัน
เออ
โหแต่บอกเลยวันที่2 peak
โอ้โห
จริงเหรอวันที่สองพีคเลยเหรอ
มันพีคยังไงนิดนึงนิดนึง
เออพีคยังไง
spoil
peak เลยอะ
ขอหน้าตา acting กับคำพูดว่าวันที่สองมันพีคยังไง
เออมันพีคยังไงที่รู้สึกแบบว่า
เออ
ถ้าแขกรับเชิญขึ้นมาแล้วจะว้าวเหรอแบบยังไงว้าวยังไงอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออ
ทำท่าให้ดูดิ
ว้ายว้าย นี่เอ้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วจะมี
เอาจริงๆหรือไม่ก็ยกโทรศัพท์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
แต่โอ้ยกรี๊ดแตกแตนแน่นอน
เออ
อ่ะย้ำอีกทีวันไหนครับ
อะไรนะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
วันไหนคอนเสิร์ตอ่ะ
คอนเสิร์ตครับ Gemini Fourth Run the World Concert ครับวันที่ 31 สิงหาครับกับวันที่ 1 กันยานะครับก็ฝากด้วยนะครับไทย Ticket Major นะครับสำหรับใครที่มาไม่ได้ก็ Live Streaming ครับก็วันที่3เอ้ยวันที่ 1 กันยายังว่างอยู่นะครับก็ฝากไป จองกันได้ไปตำกันได้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเจมีไนน์ทำหน้าหล่อๆหนึ่งรูปที่ว่าเออขายหล่อ2 วันขายหล่อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออขายหล่อเออ หล่อกี่นาทีกี่โมง
เจมีไนน์ลูก พี่ขอลูกขอลูก
ไม่ให้
เอาดิ